สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าหนึ่งสิงหาคมมาไม่ลดไม่ต่อไม่บอกผ่านประเทศไทยและเราจ่ายเต็มๆอย่างนี้เนี่ยนะห้ากลุ่มสินค้าต่อไปนี้เตรียมตัวทำใจเจ็บหนักไม่พอสามในห้ากลุ่มนี้เจ็บสุดอีกต่างหากนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าหนึ่งสิงหาคมมาไม่ลดไม่ต่อไม่บอกผ่านประเทศไทยและเราจ่ายเต็มๆอย่างนี้เนี่ยนะห้ากลุ่มสินค้าต่อไปนี้เตรียมตัวทำใจ เจ็บหนักไม่พอสามในห้ากลุ่มนี้เจ็บสุดอีกต่างหากนะครับ ศูนย์วิจัยของธนาคารไทยพาณิชย์ที่เรียกว่า SCB EIC ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับภาคการส่งออกของไทยในห้ากลุ่มสินค้าในกรณีที่เมื่อถึงหนึ่งสิงหาคมไม่ว่าจะเป็นเราเจรจาแล้วเขาไม่ให้เราผ่านสอบตกอยู่ตลอดก็คือเขาจัดกดปุ่ม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาและไม่มีการลดลาวาสอกนะครับ นะเอาแค่เฉพาะตัวนี้ก่อนนะฮะภาษีต่างตอบแทนหรือว่า reciprocal tariff ที่ตอนนี้กำลังฮือฮาแล้วก็ได้รับจดหมายกันไปเนี่ยถ้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยนะครับ SCB EIC บอกเลยนะครับว่านี่คือห้ากลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบ ตรง เข้าเป้าเลย แรงไหมแรงด้วยนะครับหนึ่งตู้เย็น สองตู้แช่แข็งสามเครื่องอบผ้าแบบขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเป็นเครื่องอบผ้าแบบอุตสาหกรรมนะฮะ เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่อันนี้ก็แบบเป็นเครื่องซักผ้าที่แบบว่าอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นหรือใช้ได้แบบประเภทที่เป็นพวกร้านสะดวกซักนะฮะและสุดท้ายคือเครื่องล้างจาน ทั้งหมดนี้คือห้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศไทยที่ผลิตจากเมืองไทย โดนเต็มๆหนักด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แช่แข็งเครื่องอบผ้าขนาดใหญ่เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่แล้วก็เครื่องล้างจาน ถามว่าทำไมโดนเต็มๆเพราะว่าในห้ากลุ่มอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยนะครับมีสัดส่วนของการส่งออกไปเข้าอเมริกาเนี่ยนะฮะคิดเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศไทย ก็ถือว่าอยู่ระดับต้นๆเหมือนกันนะฮะและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าสินค้าที่เขามองลึกต่อเลยนะฮะจะได้รับผลกระทบที่แบบหนัก ที่สุดในห้ากลุ่มเนี่ยคือห้ากลุ่มที่ก็โดนเต็มๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมีอยู่อีกประมาณสามตัวด้วยกันนะฮะที่จะหนักกว่าเดิมอีกก็คืออะไรครับเครื่องล้างจาน เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่แล้วก็ตู้เย็นรู้ไหมเพราะอะไรเพราะสามตัวเนี่ย พึ่งการส่งออกไปที่อเมริกาเกินสองหลักเท่านั้นนะครับเครื่องล้างจานเนี่ยนะฮะเราส่งเข้าไปในอเมริกาพึ่งตลาดสหรัฐถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับเครื่องล้างจานที่ผลิตในไทยนี่นะฮะเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่เราพึ่งอเมริกาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วตามด้วยสุดท้ายคือตู้เย็นเนี่ยเราพึ่งถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกในแต่ละทั้งสามประเภทนี้เลย เกินสองหลักหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับที่จะทำให้กลายเป็นปัญหาและกระทบจริงๆสำหรับกรณีที่ โดนัลด์ทรัมป์เขาไม่เขาไม่บอกผ่านเลยล่ะเขาเก็บตรงๆเลยฮะภาษีนี่แบบเป็นภาษีแบบไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ค้าส่งด้วยเอาแบบค้าปลีกตรงๆหรือคือไม่ลดเราเลยเนี่ยนะครับทีนี้พอห้ากลุ่มที่โดนหนักเนี่ยนะฮะ ก็ต้องถอยกลับมาดูนะครับว่าเพราะห้ากลุ่มสินค้าที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่จะได้ผลกระทบหนักจากภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วเนี่ยเรามาดูสิครับว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่สิบอันดับแรกของสินค้าที่ส่งเข้าไปในอเมริกา ถามว่าในสิบอันดับแรกของสินค้าพวกนี้ที่ส่งเข้าไปในในอเมริกาเนี่ยจะไม่โดนเลยเหรอโดน เพียงแต่ว่าถ้าเจาะลึกลงไปนะอันนั้นห้ากลุ่มแรกเนี่ยโดนเต็มแต่สิบนี้ก็ถือว่าคุณก็จะโดนเหมือนกันแต่ความรุนแรงระดับอาจจะต่างกันนะครับเรามีตัวเลขกันนะครับว่ามกราคมโทษนะฮะในเรื่องของการส่งออกมกราคมถึงพฤษภาคมเนี่ยนะฮะอเมริกาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นตลาดเบอร์หนึ่งของไทยที่ส่งออกไปในห้าเดือนแรกเนี่ย เก้าแสนเก้าพัน กว่าล้านบาท ในห้าเดือนแรกของปีนี้เราส่งไปจีนแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทเราส่งไปญี่ปุ่นเป็นอันดับสามนะครับ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านเราส่งไปอินเดียเป็นอันดับสี่ฮะ สองแสนสี่หมื่น กว่าล้านและอันดับห้ามาเลเซียเราส่งไปแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านทีนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยสินค้าที่ไปอเมริกาเนี่ยนะฮะในช่วงของทั้งห้าเดือนแรกปีนี้แล้วถอยกลับไปดูหกห้าถึงหกเจ็ดเนี่ยนะฮะ มีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นนะหมายถึงเราส่งเนี่ยเพิ่มเพิ่มอยู่ตลอดเลยนะฮะก็เนี่ยอเมริกาก็ถึงไม่ happy ไงฮะคือปีหกห้าเนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ปีหกหกเนี่ย หนึ่งจุดหกหก ล้านล้านบาทเพิ่มอีกปีหกเจ็ดเนี่ย หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านล้านบาทเนี่ยแล้วมาห้าเดือนแรกปีหกแปดเนี่ยเฉียดล้านแล้วนะครับ เก้าแสนเก้าพัน กว่าล้านบาท ดังนั้นไม่แปลกครับว่าคณะทำงานของทางด้านกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาถึงได้ตัดสินใจเนี่ยนะฮะ จัดภาษีอย่างนี้เลย นะถึงถามท่านผู้ชมนะฮะระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนใครจริงใจกว่ากันส่ง ส่งนะครับตอบไม่ยากเลยนะฮะถ้าคุณคิดว่าสหรัฐอเมริกาคุณจะพิมพ์อะไรก็ได้แต่ถ้าคุณตอบจีนคุณก็พิมพ์จีนเข้ามาแค่นั้นเองคำถามผมนะเหตุการณ์สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาถึงปัจจุบันขณะนี้แล้วนะฮะระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนใครจริงใจกว่ากันนะครับส่งมาเลยนะฮะอ่ะดูต่อว่าสิบอันดับแรกในห้าเดือนแรกที่ส่งออกไปที่ว่าเยอะๆนี่คืออะไรเห็นไหม เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในนี้มันก็คือนั่นแหละที่ผมพูดมาสักครู่คือห้าตัวสินค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานที่ว่าจะโดนภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะเนี่ยนะฮะอันดับที่สองที่ส่งไปไปเยอะในอเมริกาห้าเดือนแรกปีนี้นะฮะเครื่องจักรกลและส่วนประกอบนี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย พวกฮาร์ดแวร์นะครับพวกจักรกลขนาดใหญ่ๆนี่นะฮะอันดับที่สามผลิตภัณฑ์ยางนี่ แปดเปอร์เซ็นต์ มันอะไรที่เกี่ยวกับยางเลยครับ ยางข้นยางพาราถุงมือยางเนี่ยจะโดน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่สี่ครับยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็โดนและนี่ดีไม่ดีนอกเหนือจากจะโดนภาษีต่างตอบแทนหรือ reciprocal tariff แล้วเนี่ยนะยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาทำประกาศภาษีไปเท่าไหร่จำได้ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นต่างหากนะครับ เท่ากับว่าอะไรฮะยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์นี่ฮะสมมติส่งอะไรฮะแชสซี หรือชิ้นส่วนถังน้ำมันที่เอาไปประกอบเนี่ยนะฮะ แค่ออกจากประเทศไทยคุณเจอแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกาสองพอไปถึงปลายทางคุณเจออะไรต่างตอบแทนอีกเท่าไหร่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปลดรวมเป็นเสร็จเท่าไหร่ฮะ สามสิบหกบวกยี่สิบห้าเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับว่าภาษีต่างตอบแทนเนี่ย reciprocal tariff ก็เป็นอัตราหนึ่ง ภาษีในแต่ละรายภาคอุตสาหกรรมรายสินค้าก็เป็นอีกอัตราหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะซึ่งทำตอนนี้ก็จัดอยู่หลายสินค้าเหมือนกันนะครับต่อมาครับอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันดับห้าอัญมณีเครื่องประดับเนี่ย สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ส่งออกเข้าไปในอเมริกาเป็นอันดับห้านะฮะพลาสติกและผลิตภัณฑ์จากพลาสติก สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหล็กนี่ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันดับที่เก้าเครื่องมือวิทยาศาสตร์การแพทย์ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาหารสัตว์ หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ บอกให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยว่ากลุ่มไหนโดนมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ที่ว่าต้องเตรียมตัวกันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่บอกภาษีนี้ผ่านไปให้ใครแล้วเราก็เราเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอือ เหนื่อยนะฮะ